โอเค เริ่มต้นที่คุณครู ทิฆัมพร สงวนเศรษฐกุล ชื่อจากนักเรียนจะเห็นชื่อชัดเจนจากที่คุณครูทำสื่อการสอน เวลาว่างคุณครู ชอบ ไม่ได้ชอบทำอะไรเลย ไม่มีเวลาว่างคุณครูต้องทำคลิปสอนเด็กๆค่ะลูก ตามด้วยจินนี่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจินยาพัฒน์วัฒนพงศ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 เลขที่ 26 ชื่อเล่นชื่อต้นหอม งานอดิเรกชอบระบายสีค่ะ
จินนี่ชอบระบายสี ตามด้วยธนกฤตวันนี้เป็นเจ้าชายเลยนะมีมงกุฎใหญ่มาก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจดีพิจารณ์เลขที่12อยู่ป.4/1 ครับ ชื่อเล่นชื่อชายครับ มีนอนหนูกรันด้วยงานอดิเรกก็ชอบเล่นเกมอะไรไปเรื่อยครับ
ชายที่แปลว่าดวงอาทิตย์แสงสว่างใช่ไหมคะที่มีนอนหนูกรัน ซันชาย ค่ะตามด้วยจันทรวิภา นางไม้ของเรา
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจันทราวิภาเพียทงสา ชื่อเล่นชื่อเฟส อยู่ชั้นป .4/1 ค่ะ งานอดิเรกชอบเล่นกับ สัตว์ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าว่างๆมีแต่สัตว์ทั้งนั้นเลย
เป็นคนรักสัตว์ตามด้วยประภาพันธ์ค่ะลูกประภาพันธ์ ประภาพันธ์ก็ ตามด้วยประภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาวงศ์ทองดีเลข ที่19ป.4/2 งานอดิเรกของหนูหนูชอบดูโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ดู YouTube มาก เพราะว่ามันสนุกดีค่ะ
ติดโทรศัพท์ นับทันค่ะลูก
ไม่ค่ะ ก็บาง
ค่ะ
ครั้งก็ไประบายสีบ้างแล้วก็ทำอย่างอื่น
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐกอแก้วป.4/1 เลขที่5งานที่ชอบก็คือเล่นโทรศัพท์ครับ
ตาแฉะเลยเด็กๆเอานมขึ้นมาก่อนลูกคุณครูไม่มีนมเนื่องจากว่าก็แจกให้เฉพาะเด็กๆ มีนมไหม นมที่รับแจกไปอ่ะลูก
ของหนูหมดแล้วค่ะ หนูเลยใช้โอวัลตินแทน
ได้เลยเยี่ยมมากการดื่มนมจะทำให้ร่างกายแข็งแรงเยี่ยม ร้องเพลงตอนประถมตอนอนุบาลได้ไหมคะลูก ลองได้ไหมคะ
เอาทำไม
1 2 3ดื่มดื่มดื่ม
ดื่มดื่มดื่ม
ทุกคนเปิดไมค์ได้เลยค่ะลูก ดื่มดื่มดื่ม
ดื่ม
ดื่ม
ดื่มดื่มดื่ม
ดื่ม
เรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ เด็กๆร้องเองสิ
เรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ
เรามาดื่ม นมกันเถอะ
เออ
อะไรคะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ
เยอะ
ดื่มแล้ว
เด็กๆก็ร้องเองสิ
เลอะเทอะ
ไม่ทันเลย
อะไรคะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะอะไรคะ จินนี่ว่าไงชายว่าไง นัททันเมื่อกี้ชื่อเล่นว่าอะไรนะคะลูก นัททันเมื่อกี้ชื่อเล่นว่าอะไร
แบบ แล้วแต่ครับ
อ้าวแล้วนัททันชื่อเล่นอะไรล่ะ งั้นเราจะทานข้าวพร้อมกันนะคะลูกอาหารนะ รอบที่สองเพื่อนนัดแล้วนะเราจะทานข้าวอีกครั้งวันคริสต์มาสใช่ไหมจินนี่วันนั้นก็คือได้แต่งตัวกันนั่นเอง คือจินนี่ไม่ได้ห่วงกินข้าวจินนี่ห่วงแต่งตัวในวันคริสต์มาส ค่ะคุณครูเป็นก๋วยเตี๋ยวโรงเรียนลูกอืดเต็มถ้วยละ
จะต้องกินแล้ว
ไม่เป็นไรกินแล้วจันทรวิภาก็ดื่มนมลูกนมก็เป็นสารอาหารชนิดหนึ่ง เราพร้อมกันนะ 1 2 3ข้าวทุกจาน
ยังไม่กิน ข้าว
ทุกจาน
ทุกจาน
อาหารทุก
อาหารทุกอย่าง
อย่าง
อย่ากิน
อย่ากิน
กินทิ้งขว้าง
ทิ้งขว้าง เป็นของมี
เป็นของม
เป็นของมี
ค่า
ีค่า
ค่า
ผู้คน
ผู้คนอดอยาก
อยาก
อยาก
มีมากี
ม มากหนักหนา
มาก หา
สงสารบรรดา
สาร
เด็กตา
เด็ก
เด็กตาดำดำ
ดำดำ ค่ะรับประทานอาหารกันค่ะเด็กๆรับประทาน ไม่ต้องอายลูก เดี๋ยวเปิดโรงเรียนแล้วก็ได้ทานด้วยกัน อย่าลืมดื่มนมนะคะ เป็นอาหารเสริมที่ดีนะทำให้เด็กๆร่างกายแข็งแรงตัวสูง เขาบอกว่าทานไข่ได้วันละฟองจะทำให้ร่างกายแข็งแรงดีมากเลยนะคะ มาพาพันเขินแล้วคะลูกไม่เขินนะ
ขอค่ะมีคนมาแลกข้างๆแย่งของกินหนูค่ะ
รอบหน้าอย่าเติมไฟที่หัวมันนะลูก จินนี่ แล้ว ดูชายสิมาแนวฮ่องเต้เลย ดีแล้วลูก
หัวบ้าน
เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูก็จะเตรียมมา มีนางไม้ มีกระต่ายน้อย เชิญค่ะสาธิต เพื่อนไม่รอแล้วเนี่ยสาธิตหนีเลย สักครู่นะคะ เปิดรับแสงลูกเพราะคุณครูสุวรรณบอกว่าจะมาทานด้วยใช่ไหมคะ เผื่อคุณครูสุวรรณเห็นห้องปิดแล้วไม่กล้าเข้ามาทาน สาธิตมิกดามเชิญค่ะลูก คุณครูภูมิใจในห้องเต้คุณครูมากเลยเนี่ย มันเหลือลูกปัดนะ ธนกิจถ้าเป็นลูกปัดระยะลงมาเนี่ยใช่เลยอ่ะเป็นห้องเต้ได้เลยลูก
ปีนปีน หนูเพื่อนยังไม่กินเลยนอนอยู่เลย
ว่าไงคะมิกดาม คุณครูขออนุญาตก่อนนะคะเด็กๆเนื่องจากว่าคุณครูจะมีสอนเที่ยงครึ่ง ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะไม่เลือกวันจันทร์นะเพราะว่าวันจันทร์อ่ะมันจะเป็นช่วงที่คุณครูติดสอนเราจะเลือกวันที่คุณครูไม่มีสอนดีกว่าแล้วก็เลือกช่วงที่เด็กๆว่างยาว เดี๋ยวเราก็เป็นทั้งชั่วโมงเลยอนุญาตเปิดเพลงได้ด้วยดีไหมคะ แล้วก็บอกรายการมา รายการที่หนึ่งจินนี่บอกแล้วว่าขอธีมคริสต์มาส ตามนั้นไหม ตามนั้นไหมคะลูก
โอเค
รอบหน้าเป็น
ค่ะ
ค่ะ รอบหน้าเนี่ยเป็นธีมคริสต์มาส
ครับ
เดี๋ยววันนี้ bye bye กันนะ bye bye กันนะคะเด็กๆค่ะ
ขอบคุณ คร
อย่าลืมูท่องนะคะลูก